รายงานโครงการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนบ้าน Huaysan สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 โรงเรียนบ้าน Huaysan ตั้งอยู่เลขที่ 16 หมู่ 2 ตำบลแม่กิ๊ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนในปีการศึกษา 2564 ทั้งหมด จำนวน 46 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 8 คน บริหารงานโดย นางจันจิรา วงศ์บุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน Huaysan โรงเรียนบ้าน Huaysan ได้จัดทำโครงการทักษะชีวิตกับโควิด-19 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สถานศึกษามีบทบาทสำคัญยิ่งในการแบ่งปันข้อมูลที่ถูกต้องและข้อเท็จจริงบนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ เพื่อช่วยลดความกังวลและความกลัวของนักเรียน โรงเรียนบ้าน Huaysan จึงได้จัดทำโครงการทักษะชีวิตกับโควิด-19 เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างภูมิคุ้มกัน ลดพฤติกรรมเสี่ยง รู้จักคิดวิเคราะห์ตัดสินใจ แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ จัดการกับอารมณ์ความเครียดของตนเอง อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และทักษะในการป้องกันตนเองจากไวรัสโควิด-19 2. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สามารถช่วยเหลือตนเองและบุคคลใกล้ตัวในสถานการณ์ฉุกเฉินหรืออัคคีภัยได้อย่างปลอดภัย 3. เพื่อให้นักเรียนสามารถจัดการกับอารมณ์และความเครียดของตนเองที่เกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ได้ ผลการดำเนินโครงการกิจกรรมรู้ทันโควิด-19 จากการจัดกิจกรรมรู้ทันโควิด-19 ทางโรงเรียนบ้าน Huaysan ได้เชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่กิ๊ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับไวรัสโคโรนา ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้าน Huaysan สามารถอธิบายการเกิดโรค การแพร่กระจายของโรค มีทักษะในการป้องกันตนเอง โดยการรักษาระยะห่าง ไม่เข้าไปในที่ชุมชนแออัด สวมใส่หน้ากากอนามัย ใช้เจลแอลกอฮอล์ และหลีกเลี่ยงการพบปะบุคคลที่มาจากสถานที่เสี่ยง รวมถึงเข้าใจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคที่กำลังรุนแรงขึ้นอย่างรู้เท่าทันและมีสติ กิจกรรมปฐมพยาบาล โรงเรียนได้เชิญวิทยากรจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กิ๊ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยส้าน สามารถทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากเกิดการบาดเจ็บเล็กน้อย เช่น แผลถลอก ของมีคมบาด อาการเคล็ดขัดยอกทั่วไป ให้กับตนเองและผู้อื่นได้อย่างปลอดภัย และมีความรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บรุนแรง เช่น แขนหัก ขาหัก กิจกรรมกู้ชีพหรืออัคคีภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้เชิญวิทยากรจากเทศบาลตำบลขุนยวม มาให้ความรู้เกี่ยวกับการรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินในสถานศึกษา ทำให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับอัคคีภัย เข้าใจระดับความรุนแรงของอัคคีภัยที่เกิดขึ้น การปฏิบัติตนและพาตนเองไปยังที่ปลอดภัยได้เมื่อเกิดสถานการณ์ไฟไหม้ขึ้น รู้และเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ถังเคมีดับเพลิง อันตรายจากแก๊สหุงต้ม และอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากการปรุงอาหาร ซึ่งนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวันทั้งในและนอกสถานศึกษา กิจกรรมสุขภาพจิตดีมีสุข ทางโรงเรียนได้ให้ความรู้กับนักเรียนเกี่ยวกับการเสริมสร้างสุขภาพจิต การประเมินสุขภาพจิตของนักเรียน ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ทำให้นักเรียนสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ไม่ตื่นกลัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจนเกินไป และสามารถตัดสินใจวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ โดยใช้เหตุและผลมาประกอบ ทั้งยังสามารถเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงไปได้อยู่ตลอดเวลา จุดเด่นหรือสิ่งที่แสดงถึงความเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติที่ดี หรือนวัตกรรมที่สามารถเผยแพร่ได้ จากการดำเนินงานในโครงการทักษะชีวิตกับโควิด -19 กิจกรรมต่างๆ นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยส้านได้รับความรู้จากวิทยากรผู้มีประสบการณ์ตรง มีความรู้และมีทักษะในเรื่องดังกล่าวโดยเฉพาะ นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงจากสถานการณ์จำลองที่เกิดขึ้น เช่นการปฐมพยาบาล การเข้าระงับเหตุอัคคีภัย ทำให้เกิดองค์ความรู้ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Learning by Doing หรือ Active Learning ซึ่งประสบการณ์เรียนรู้ดังกล่าว นักเรียนสามารถเอาไปใช้ได้จริงในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือในชีวิตประจำวันของนักเรียน จากที่กล่าวมาข้างต้น ผลสำเร็จที่สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้ คือรูปแบบการจัดกิจกรรมที่เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง นักเรียนได้ทดลอง ลองผิดลองถูก การนำสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่สอดคล้องและเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของนักเรียน มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ แก้ปัญหา สังเคราะห์ วิเคราะห์ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และองค์ความรู้ที่ติดตัวอย่างแท้จริง นวัตกรรมที่เกิดจากการดำเนินงานโครงการ นักเรียนและคณะครูร่วมกันสรุปองค์ความรู้ที่ได้ จัดทำเป็นคู่มือสำหรับนักเรียนสำหรับสถานศึกษา ในการป้องกันตนเองจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุ การรับมือกับอัคคีภัยในสถานศึกษา และการปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากความเครียด ทำตนเองให้มีความสุขทั้งกายและใจ จากกิจกรรมดังกล่าว นักเรียนสามารถสรุปความคิดรวบยอดของตนเอง นำเสนอในรูปแบบของนิทานเล่มเล็ก ครูสามารถนำความรู้จากกิจกรรมที่จัดขึ้น บูรณาการในการเรียนการสอน วิชาวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และสุขศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยส้านขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จลง และขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าร่วมรับชมนิทรรศการของโรงเรียนบ้าน Huaysan ครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ